สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง EP นี้นะครับพาพี่น้อง FC ทุกท่านมาอยู่ที่คอกงัวอาจารย์ไก่ครับพี่น้องนะครับ ผมกับ หลายท่านก็คงรู้จักนะครับมักคุ้นกันดีนะครับคอกงัวอาจารย์ไก่นะครับ สมุนไพรน้ำนมงัวครับพี่น้องนะครับมื้อนี้เพิ่น พามาเยี่ยมมาชมมื้อนี้เพิ่นมีของดีงัวงามให้พี่น้องเฮาได้รับชมนำกันครับพี่น้อง นะครับจังโตอยู่ใน ภาพในคลิปตอนนี้แหละครับพี่น้อง นะครับผมสวยๆเลยนะครับลูก CY096 นะครับถือว่าเป็นตำนานพันธุกรรมพ่อพันธุ์อเมริกันบราห์มันเมืองไทยครับพี่น้องมื้อนี้ก็มีลูกสาวเพิ่นมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายครับอาจารย์ไก่พระเจ้าน้อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ FC ของช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับก็ขึ้นฮอดพี่น้องทุกคนนะครับผมก็มาพบมาพ้อกันอีกครับกับอยู่คอกของตัวของกับผมเองครับผม
ครับผมมื้อนี้มีจักตัวครับอาจารย์ไก่ฝากพี่ฝากน้องเฮา
จริงๆแล้วจะมีประมาณ6ตัวแต่ว่าเพิ่งปิดไปมื้อเช้า2ตัวครับผมปิดมื้อเช้านี่2ตัวครับเหลือ4ตัวครับผม
ครับผม เหลือ4โตครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็
ครับผม
สมุนไพรอาจารย์ไก่ก็ยังมีคือเก่านะครับเนาะ
ครับนี่คือเขาขออภัยครับเหลือ5ตัวลืมตัวนั้น <laughs> ลืมแม่ทอง5 ตัวครับ
มี 5โตครับผม
5 ตัวครับผม
นะครับส่วนสมุนไพรเนี่ยสำหรับผู้ถามมาหลายครับพี่น้อง
ครับ
นะครับช่วงนี้ งัวคลอดลูกน้ำนมงัวบ่ดีนะครับผมติดต่ออาจารย์ไก่ได้สมุนไพรนะครับบ่มีสารเคมีนะครับเป็นสมุนไพรจากธรรมชาติ 100% นะครับเนาะ
แม่นครับไปเบิ้งก็ได้ครับมีแม่ลูกอ่อนอยู่ในหันกำลังกินนมอยู่พอดีครับผม
ครับผมเดี๋ยวพาไปเยี่ยมไปชมครับพี่น้องเดี๋ยวก่อนไปรับชมฝากที่ตั้งฟาร์มไว้จังหน่อยนะครับผม
ครับที่ตั้งฟาร์มอยู่ที่บ้านเลขที่75หมู่12ตำบลคำป้อมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามกันพี่น้องออกมาจากสารคามกะเลี้ยวซ้ายสุดท้ายบ้านหนองหว้านะครับเลยศาลากลางประมาณ
ครับผม
27-28 โลแล้วก็เลี้ยวซ้ายครับผม
ครับผมเอานะครับช่องทางติดต่อ
เส้นวาปีปทุมมหาสารคามครับ
เบอร์โทรเลยครับผม
เบอร์โทร 0816005507 098 2099705 add ไลน์ได้ทั้ง2เบอร์แล้วก็ Facebook อะคาวบอยภูทรครับเป็นรูป ใส่ชุดลูกเสือยืนอยู่กับงัวแดงๆแบบนี้แหละครับผม
ครับผมเอานะครับผม ต้นคลิปผ้าเบิ้งตัวใดก่อนครับผม
ไปเบิ้งกำลังดูดนมก่อนก็ได้ครับไปเบิ้งวิธีการใส่สมุนไพรนะครับเพราะพี่น้องบางคนอาจจะลืม
เอานะครับผม เดี๋ยวผู้อยากเบิ้งตัวนี้เดี๋ยวมาถามให้ได้ครับพี่น้องผมกำลังหา
นะครับผม ครับ <laughs> มีราคาทุกตัวครับผม
ลูก CY096 มีแบงทุกตัวครับพี่น้องมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวต้นคลิปมาพูดมาคุยกันเรื่องสมุนไพรกันสักก่อนนะครับมื้อนี้สมุนไพรน้ำนมงัวอาจารย์ไก่นะครับผมอยู่น้ำวงการงัวเข้ามาหลายปีจักปีแล้วครับอาจารย์ไก่เฮ็ดสมุนไพรน้ำนมงัว
ครับ ปี 47ครับปีนี้ครบ20ปีครับผมตั้งปี
20 ปีครับพี่น้องนี่แหละครับสมุนไพรเพิ่น
47ครับนี่คือใส่น้ำเต็มหม้อนะครับผม
นี่ครับ
ใส่น้ำเต็มหม้อแล้วก็ห้องก็ต้มเสร็จเมื่อกี้ให้กินรอบนึงแล้วตอนนี้ผมจะเทนะครับเทออกนะครับใส่น้ำ 4-5 ขันเราเอาต้มประมาณ30นาทีครับต้มประมาณ30นาทีแล้วก็ให้แดงๆ30-40 นาทีครับมันร้อนอยู่ห้องก็เติมน้ำเปล่าขึ้นครับผม
พี่น้อง นี่ครับเป็น
ครับเติมน้ำเปล่าขึ้นเราก็เอาห้ำเอาหัวอาหารห้อยไอตอนนี้ไอฮ้อนๆอยู่เพื่อนก็กินแล้วว่างหัน
ครับ
นะครับไอฮ้อนอยู่
ผสม ล่ำนะครับเนาะ
แม่นครับเราก็
ผสมห้ำผสมหัวอาหารให้กิน
เอาห้ำเอาหัวอาหารใส่ นะครับเอาห้ำเอาหัวอาหารใส่
เอานะครับหลายท่านว่านะครับ งัวอยู่คอกคลอดลูกกำลังหา สมุนไพรนะครับพี่น้องน้ำนมบ่ค่อยดีนะครับผมก็ถือว่าอีกหนึ่งนะครับสมุนไพรที่หลายท่านถามมาหลายนะครับผม
ครับผม ครับเบิ่งตัวนี้กำลังดูดนมอยู่พอดีนี่รอบที่ 2นี่
เบิ่งครับนี่ กำลังกินนมอยู่พี่น้องนะครับ
รอบแรก6 โมงเช้านะครับงวดตัวนี้อายุ2อาทิตย์เบิ่งเนื้อหนังกำลังมากครับผม
ไปครับเบิ่งครับน้ำนมเต็มเต้าเด้อครับพี่น้องให้เบิ่งนะครับผม
เนื้อหนังกำลังดีนะครับ เต็มทุกหัวครับเต็มเต้าใส่แล้วนมดีนมแห้งนมไหลครับน้ำเข้าปลาของตกค้างในมดลูกนะครับมดลูกเขาอู้ไว้ได้ผสมเร็วสังเกตหนังครับปกติงัวหูนี่จะบางจะดีตัวนี้เริ่มหย่อแล้วครับผม
นี่ครับ
2อาทิตย์เริ่มย่นเริ่มหย่อแล้วครับผมแล้วก็กินอาหารเป็นแล้วกินยาเป็นแล้วงัวที่น้ำ
เริ่มกินน้ำนมงัวมายาน้ำนมงัวมาประมาณ2 อาทิตย์เนาะ
ครับคลอดได้2อาทิตย์ให้กินเลยครับผม
คลอดได้2 อาทิตย์ครับพี่น้องนะครับก็ให้กิน
แม่นครับคลอดได้ 2อาทิตย์ให้แม่เพิ่นกินตลอดครับ
มื้อละจักเทื่อครับ
มือมันก็3มือบ่มันก็เทื่อนึง2เทื่อแล้วมือลืมก็บ่ได้กินก็แล้วแต่ครับผม
ครับผมเอานะครับ
แล้วแต่เฮามัน นอกจากนมดีนมแห้งแล้วเพิ่นก็ขับน้ำเข้าปลาของตกค้างในมดลูกเป็นยาตำรับโบราณบ้านเฮา
ครับผม
ครับผม
นี่ครับผมผู้ใดสนใจก็ทักทายมาได้
พี่น้องสนใจก็สั่งซื้อได้ครับผม
ชุดละจักบาทครับผมอาจารย์ไก่
บ่ทันร่วมส่งหรือว่าคันมารับเองก็ห่อละ200ครับผม
เอานะครับผมอันนี้ก็ช่องทางติดต่อครับพี่น้องนะครับผมขึ้นให้นะครับ
ครับผม ครับ ครับผม
เอานะครับใครสนใจสมุนไพรน้ำนมงัวอาจารย์ไก่เด้อครับพี่น้องนะครับผมถามมาหลายงัวคลอดลูกน้ำนมบ่ค่อยดีนะครับ
ครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่โทรมาส่วนมากก็บอกว่าเบิ่งจากช่องข้าวเหนียว <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นโทรมาจาก
ครับผมนี่นะครับ
YouTube ช่องลูกข้าวเหนียวครับผม
เอานะครับผมไม่มีสารเคมีนะครับผมสมุนไพร
ครับ ครับขึ้นไว้พร้อมครับนอกจากนมดีแล้วก็มดลูกเขาอู้ไว้ขึ้นไว้พร้อมครับผม
100% นะครับ เอาต้นคลิปมา
ครับลดความเสี่ยงมดลูกอักเสบพร้อมครับผม
เปิดสาวหน่อยก่อนนะครับเนาะ
สาวน้อยตัวนี้เปิดราคาเบาๆครับผม
เอานะครับเบาๆผักพี่ผักน้องเข้า
ครับผมปุยนุ่นฝากราคาสาวแฟนซี่เปิดราคาแบบปุยนุ่นครับผมเบาๆนะครับกำลังอ่างกำลังดีครับผมตัวนี้ครับผม
นะครับ เอา นี่ครับอายุจักเดือนแล้วครับสาวหน่อยตัวนี้
อายุปีเดียวครับผม
เอาสาวหน่อยอายุ1 ปีนะครับพี่น้อง
ครับ
นะครับนี่ครับไล่แฟนซี่จักหน่อยแต่ว่าเรื่อง
ครับ ลูกดีบีอันดามันครับผม
เนื้อหนังเลี่ยมโต ลึกดีนะครับ
ลึกครับลึกกำลังลึกกำลังอ่างครับผม
เอาลูกสาวดีบีอันดามันอายุ
ครับ ปีเดียวครับผม
1 ปี
ครับผม
นะครับส่วนสูงอยู่ราวๆ 130 ประมาณ130 ครับพี่น้องนะครับเปิดไลฟ์ไปได้ครับผม
ประมาณ130ครับผม ครับผม เปิดปันกันไปเลี้ยงเอาพวกมากอีหลีครับอย่าต่อหลายเด้อเพราะไก่ส่งฟรี
ครับผม
เอาจาก16 หา 16,500ครับผม
16,000 กับอีก500ครับพี่น้อง
ครับผม
งัวแม่สาวอายุเขา1 ขวบปีนะครับลูกดีบีอันดามันนะครับ
ครับ
เอานะครับเปิดมาตัวแรกราคาถือว่าบ่สูงครับพี่น้อง
ส่งฟรีครับบ่ไก่ส่งฟรีครับบ่ไก่ส่งฟรีครับผม
เอา นะครับบอกไกลกันเฮาส่งให้ฟรีนะครับเนาะ
ครับผม
นะครับไผเอาไผสนใจอยากได้งัวสาวไปเลี้ยงครับพี่น้อง 16,500 บาทนะครับผมเอา
500 บาท อย่าต่อหลายด้วยครับ
<laughs> อย่าต่อหลายอันนี้เปิดแป้งกันไปเลี้ยง
เพราะว่าเปิดเบาแล้วแบ่งกัน
เอานะครับหรือผู้มักแม่ลูกนะครับเนาะ
ตำนี้ บ่มี ครับแม่ลูก
มีแม่ลูกภูครับพี่น้องนุ่มน้อย
ครับ
นะครับเบิ้ง
KF31 ครับตัวนี้
พี่น้องเบิ้ง
ครับเบิ้งกระดูกครับเบิ้งกระดูกกระเดี่ยวนมแม่กำลังมาครับ KF31 เบิ้ง
ไส้ KF31
ครับเฮ็ดพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้
แม่แดงโบดขาใหญ่เลยพี่น้อง
ครับ
นะครับ ถือว่าเฟรมดีมาก
หาวด้วยครับหาวกำลังมา
แสูประมาณ150เนาะ
ครับ150ครับตัวนี้150แม่เป็นลูก CY ครับผม
ลูกแรกหรือลูกสองครับ
ลูกสองครับตัวนี้ครับ
ลูกตัวนี้ลูกสองเลยครับพี่น้อง
ครับ
ลูกชาย KF
KF31
31ครับพี่น้อง
บ่มีตำหนิครับผม
พี่น้องเบิ่งกระดูกกระเดี่ยว
เบิ้งกระดูกกระเดี่ยวครับ
แม่ใหญ่ด้วยครับพี่น้องท่านว่าอยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เบิ่งเฟรมแม่ไปก่อนเลยพี่น้องมี
นอก ครับ ตอนเกิดมาใหม่นี่นอกเที่ยงที่รีเลยเด้อครับผมคิดว่าคันเพิ่นเต็มกว่านี้นอกสิรูปสิขึ้นเต็มกว่านี้ครับผม
นี่ครับ
ถ่าจักระยะครับผมกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวของก็กอกยาทายพยาธิครับผม
เปิดร้านมาได้ครับผม
เปิดราคาแม่ลูกแบ่งกันเบาๆครับผมอีกบ่โดนแม่ก็สิได้ผสมแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแผ่นทั้งพี่3กว่าครับผมตัวนี้เปิดไว้375ครับผม
37,500 บาทครับ
บ่ไก่ทรงฟรีครับ
ไอ้เบิ้งเลี่ยมตนเลี่ยมโตครับพี่น้องแม่เพิ่นก็
นมดีเด้ครับแม่
เฟรมดี
นมกำลังตึงครับผมแม่ก็ต้มยาน้ำนมให้คือกันเห็นบ่เต้านมงัวคลอดลูกได้เดือนกว่าบางโตเต้าจะยุบด้วยครับนี่เห็นบ่ครับเต้านมเต้านี่เป่งเต็มเต้าเลยครับผม
อยากได้ไปเฮ็ดพ่อพันธุ์เห็นเฟรมแม่เพิ่นแล้วเรื่องเลี่ยมโตพันธุกรรม KF31 ครับพี่น้องตัวนี้
ครับบวกไงครับ
30,000กับอีกเท่าไหร่ก็ครับ
375ครับผม
37,500 เป็นคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้อง
ครับ แม่ลูกครับผมอีกบ่โดนได้ผสมครับผม
เอา เบิ่งลูกไส้เพิ่น
KF31 100%ครับเบิ่งกระดูกกระเดี่ยวเบิ่งแข้งเบิ่งขาครับผม
ครับพี่น้อง
ใหญ่ครับตัวนี้ครับ
เบิ่งถูหนา
สีก็ได้ครับผมบ่มีด่างบ่มีลาย
เบิ่งถูหนาเพิ่น
มักหยอกได้ครับนี่กินอาหารเป็นแล้วได้ครับกินยาเป็นแล้วกินยาเก่งแล้ว
นี่ครับพี่น้องสนใจทักทายมาได้ครับพี่น้องขอกงัวอาจารย์ไก่
ใหญ่ครับ ครับผม
ขาสามกว่าๆถือว่านะครับบ้านเฮาก็ถือช่วงนี้งัวก็ถือว่าบ่แพงก็ว่าได้ครับพี่น้องบ่แพงเลยครับจับต้องได้
เป็นราคาปันกัน แม่เพิ่นตอนเป็นสาวนะเคยมีคนให้ฮอด75เลยครับตอนเป็นสาว
ครับผมเอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไป
ครับ
นะครับไล่ระดับไปครับพี่น้อง ตัวต่อไปตัวนี้เป็นวัวสาว
ครับเป็นวัวสาว F1 ครับผม
F1 ครับไปครับผม
บ่ทันขึ้นอีกอยู่ครับผม
เอา
รอผสมครับผม
นี่ครับ
วัวสาว F1 150ครับตัวนี้
ประมาณ 150นะครับติดกระทบนะครับติด
ครับสูงครับ ครับติดกระทบลูก CY
โอ้เพิ่นเนื้อหนังดีทุกตัวเลยพี่น้อง
หนังดีสีดีครับผม
เรื่องเม็ดสี
สูงด้วยครับ อาจารย์พุ่นสูงผม165ครับ
นี่ครับ
สูงครับ
150มีแน่นอนครับพี่น้องสาวตัวนี้ลูกสาวพอได้ครับ
ครับผม CY ครับผม
ลูกสาว CY 096ติดกระทบจักหน่อย
ครับ CY 096สีแดงเม็ดบักขามหน้าตาดีครับ F1 ครับพร้อมใบ F ครับผม
ตัวนี้ F1
เดี๋ยวให้เพิ่นยืนดีๆครับ
ราคาเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้47ครับผม
47,000 บาทครับพี่น้อง
ครับผม
งัวสาวใส่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้อง
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่
F1 นะพี่น้องนะครับตัวนี้ F1 นะครับทรงจดมีใบเพชรดีกรีเรียบร้อยเอาตัวนี้ลูกสาว
ครับ ครับ
CY 096ติดกระทบนิดนึงแต่ว่าเรื่องความสูงความใหญ่
หนาหนังดีครับ
50 บวกแน่นอนครับ
หนังดีครับผม
เอาราคานี้ยังต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับบ่ไก่ส่งฟรีครับต่อรองได้ครับ
ต่อได้ครับพี่น้องนะครับบ่ไก่ส่งให้กันฟรีครับพี่น้อง
เดี๋ยวผมให้ยืนดีๆจะเข้าจักหน่อยก่อนอ่ะยืนดีๆลูก
40,000 กับอีก
7ครับผม
47,000ต่อรองได้ครับพี่น้องแม่สาวเป็นสัตว์มาแล้วนะครับเอาจับสัตว์รอบหน้าทับได้เลยครับพี่น้อง
ขึ้นบ่ทันใจครับรอบว่าหันครับผม
มี150ขึ้นนะครับ
ครับ
ตำหนิมีหม่องไหนบ่ครับ
บ่ครับบ่มีครับผม
ตำหนิไม่มีเลยครับพี่น้องนะครับใครสนใจ
ครับ สูงใหญ่ยาวหนาดีครับผม
ครับเอาหรือไผมักสาวสวยๆครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมมีลูกสาว CY096 เฟรมใหญ่ๆหนาๆลึกๆครับพี่น้อง
เกียรติพรีเมียมครับตัวนี้ลูกผสมเกียรติพรีเมียม
ถือว่าเป็นเฟรมถือว่าพิมพ์นิยมเลยก็ว่าได้ครับเฟรมแบบนี้ความใหญ่ความหนาความลึกตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับเบิ้งทุกจุดนี่ smooth ทุกโตครับพี่น้อง
คนเห็นที่แรกมักจะถามว่าตัวนี้ลอยบ่ครับเพราะว่าเพิ่นไปทั้งลอยหลายครับลักษณะเพิ่นครับ
นี่ครับเบิ้งเหลี่ยมโตเพิ่นเอาส่วนสูงเพิ่นร้อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้146ครับผมงวด18 เดือนครับ
146อายุ
18 เดือนครับ
18 เดือน
ครับ
นะครับลูกสาวของพอ
CY096
CY096 ครับพี่น้อง
CY096
เอา
เกิดวันที่28 ธันวาครับ
เอาแม่เพิ่นนี่ถือว่าเป็นง่วงเงินแสนนะครับพี่น้องนะครับ
200,000แล้วครับตอนท้อง
เอาแม่เพิ่นตอนท้องนี่ให้กันถึง200,000ครับพี่น้อง
ซื้อขายกันครับซื้อขายกันเลยแหละครับ200,000
ขายกันในราคาสูงเลยก็ว่าได้
ครับตัวนี้นะเลิกง่ายครับผม
นี่ครับ
ลูก CY096
นี่ผมว่าแม่เพิ่นนะครับในราคาซื้อขายกัน200,000นี่ต้องสวยต้องงามแน่นอนเบิ่งการให้ลูก
เก่งครับแม่นี่เก่งครับผม
นี่ใบหลอดครบเนาะครับเนาะ
เป็นใบ F ครับผมจด F เรียบร้อยแล้วครับ
ใบ F ครบ
ครับ F ครับ
เอาใบ F นะครับอันนี้ F1 นะครับ
แม่นครับ
F1
F1 ประกันตามนี้จริงๆแล้วงัวตัวนี้เลือดเพิ่นก็ไปหลายกว่า F1 อยู่แต่ว่าเพิ่งจะได้จดครับ
ครับผมเอาเบิ่ง
เพิ่งจะได้จด
ถือว่างามนะครับผมถือว่างามปานเลือดร้อยก็ว่าได้ครับพี่น้องราคาเปิดไว้หลายไปนะครับผม
เอาจังสี่ซะเนาะเอาให้พี่น้องผู้อยากเลี้ยงของงามในช่วงที่มันถูก
ครับ
ครับโทรเร็วก็มีโอกาสได้ก่อนครับ89ครับผม
80,000 กับอีก 9,000 บาท
ครับอย่าต่อหลายนะครับบ่ไกลส่งฟรี
<laughs> เอานะครับผมโทรมาต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าจะต่อหลายครับผมนะครับผมอันนี้ลูก CY096 F1 อายุ 18 เดือน
18 เดือนครับ
ครับผมนะครับเบิ้งหน้าเขาเพิ่นใกล้ๆครับพี่น้อง
ครับหน้าตาดีครับหน้าตาดีหน้าตาดีหนังข้อดีหนอกปันง้อผูแหละครับเบิ้งหนอกเพิ่นปันวาดเอาละครับ
นะครับ
ปันวาดเอาครับหนอก
ข้อหลายๆนะครับผมชีดดีเล็บก็สวยครับพี่น้อง
นมซีครับนมซีหัว
นมซีหัว
ว่าเบิ้งเงาหางครับหางแง่ครับตามตำราผู้เฒ่าโบราณครับง้อหางแง่ครับผมเบิ้งเงาหางครับผม
นี่ครับ
ครับกระเบนหางเงาครับผมปุ่นละเลาะเล็บปุ่นละครับพ่วงหางครับ เปื่อนแน่นอนดินทรายว่าหันเนี่ย
นี่ครับคอก็ดีครับพี่น้องเอาสนใจ
ครับคอดีครับ คัน
80,000กับอีก
เก้าครับผม
9,000 บาทต่อรองได้ครับพี่น้องลูกซี่ไว้
ครับต่อรองได้บ่ไก่ส่งฟรีครับผม
นะครับมักติดกระทบกับแม่นั่นซีกว่า
ครับ
มักตัวนี้ออกบามัน F1 นะครับเลือดสูงครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มาจดแค่ F1 ก็ถือว่า
แม่นครับเลือดสูงครับตัวนี้เลือดสูง
ให้พี่น้องเบิ้งตนเบิ้งโตเบิ้งเฟรมเอา
ครับ ครับ
นะครับผมราคานี่ก็ถือว่าเป็นตะจับต้องช่วงกระแสราคานี่คันสมัยตะกี้อีกย้อนหลังไป2 ปี
ครับ
แม่นี่130,000 140,000ก็ต้องมีแน่นอนล่ะพี่น้อง
ผมเล่นงัวมาหลายแล้วก็
นะครับ
คุกคีกับคนเจกคนจีนหลายเพิ่นบอกว่า ให้ซื้อยามมันถูกให้ขายยามมันแพง
ครับผม เอานะครับผมเอาใครสนใจก็ทักทายมาได้หรือไผมักตัวเท่าครับพี่น้องเดี๋ยวยางไปเบิ้งนะครับมี
เท่านี่แม่มั่นครับผม
เอาแม่เท่านะครับผมติดทองเนาะ
ครับเท่า F1 ครับผม ครับ
ครับ
เท่าติดท้อง F1 เดี๋ยวใบผสม F1 เท่าตัวนี้เง่าด้วยครับอาจารย์จุดเด่นเพิ่นคือเป็นงัวที่เง่า
เอา อันนี้เป็น
ครับ
งัวแม่สาวเท่าทองแรก
ท้องแรกครับผม
นะครับ ทอง KF31
โอเค ครับใบยุหันละครับใบ
นะครับทอง KF31 F1 นะครับพี่น้องตัวนี้ F1
F ครับ F1 ตรวจอัลตราซาวด์เรียบร้อยแล้วครับผสมวันที่
นี่ครับ เอามีใบเพชรดีกรี
12 มีนาป่ะครับผม
นี่ครับผม
13 มีนาครับ
นี่ครับผสมวันที่13มีนา
4 เดือนครึ่งไหมครับ
นะครับ 67 4 เดือนเคิงครับพี่น้องใบเพชรดีกรีครบ
ครับ
F1
ครับ
นะครับ
สูง
เท่าโบสสูงไง
ใหญ่ยาวครับจุดเด่นของวัวตัวนี้คือยาวแล้ว
ยาว ร้อยเท่าไรครับผม
ก็เพิ่นโบดลึกแล้วก็หนาเพิ่นหวานครับหนาเพิ่นงามหนาหวาน
ฮอด 150ป่ะครับผม
153ครับ
153ครับพี่น้อง
ถ่ายงามเลยครับเบิ้งถ่ายเต็มดีขนาดครับผม
เอาใครชอบ
ครับ
สายเท่าประกันทอง
ครับ
KF31 ไห่4 เดือนเคิง
ครับเบิ้งความโบดครับอาจารย์ความโบดลึกโบดเข้มครับผมงัวแบบนี้สีนี่นี่ใส่กำไลขาพร้อมครับผม
นี่ครับ นี่ครับเมืองแดงโพด
ให้ลูกแดงแน่นอนครับ KF31 ผสมเองกับมือนะครับโดยหมอดาที่ดีงัวสิ่งนะครับผสมอยู่นี่เลยครับวัวตัวนี้ครับผม
เอานะครับผม
หลอดเดียวติดครับผม
หมอดาทีดีวัวซิ่งครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับพูดแล้วครับเพิ่นมีรถ ทรงวัวมีหมอผสมในทีมงานอาจารย์ไก่พร้อมเด้อครับพี่น้องก็ติดต่อมาได้ตามเบอร์โทรผมขึ้นให้
ผสมเทียม ครับผมเอิ้นได้ครับพี่น้องไกลๆเอิ้นได้ครับผม
นะครับทีมงานเพิ่น
0901237100 เอิ้นได้ครับผสมเทียมหรือทรงงัวครับผม
ครับผมเอานะครับเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับผมแม่ท้อง
โตนี่ขันเป็นตะกอนกับหลายบาทเนาะ <laughs> ก็สิเจ็ดกลัวอยู่ตะกอนเดี๋ยวนี้เอาปันกันแบบนะครับตามสถานการณ์เนาะครับเนาะ
ครับ
59ครับผม
59,000
ครับผมบ่มีตำหนิใดๆเชื่อง
นะครับวัวเท่า ประกันท้อง
สูงยาว ครับผม
นะครับ4 เดือนครึ่ง
ครับนมกับซี่หัวครับอาจารย์
ท้อง KF31 ตำนี้ว่ามีจากหม่องด้วยครับพี่น้องสดสดสวยๆเบิ้งหน้าตรงเพิ่น
บ่มีครับผม ครับ
ปลายหูเพียงปากพอดีครับพี่น้องนะครับเบิ้งเหลี่ยม
ห น้าสวยครับหน้า
เอานมซีหัว
คมเบ้าตานุ่นครับผม
ลำโตยาว
F1 นะครับตัวนี้ F1 ผู้ที่ได้ไปนี่เอาไปรุ่นอย่างเดียวว่าจะเป็นลูกผู้หรือลูกแม่เท่านั้นครับผม
ครับผมเอา
เรื่องท้องไม่ต้องรุ่นเพราะว่าตรวจแล้ว
ครับ
นิสัยก็ดีก็เชื่อง เบิ่งจุดเด่นของเพิ่นก็คือใหญ่ยาวครับผม
นี่
เบิ่งหางก็ยาวครับ เล็บก็ดีครับผม
เอามักแดงมักเทาครับพี่น้อง มัก CY096 พูนครับพี่น้อง เย้ไกลพูนนะครับ
ครับ
เอาถ้ามีสองสาวนะครับ มักสาวน้อย ค่า 16,000ครับพี่น้อง มักแม่ลูก 16,500 เนาะ
ครับผม
นะครับผม
มักแม่ลูก 37
เอานะครับ แม่ลูก 37,000
37 500
นะครับผม 500 มักแม่สาวนะครับผม ท้องแรกกับโตเท่านี่ครับพี่น้องเด็ดๆ
ครับท้องแรกใหญ่ครับตัวนี้
ประกันท้องให้พร้อม
ว่าอันคันฮอดท้องสองท้องสามสิบ่ 106 อยู่ติครับตัวนี้ ใหญ่เด้ครับ
ครับผม เอาสนใจทักหาอาจารย์ไก่ ช่องทางติดต่ออาจารย์ไก่ เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
0816005507 0982099705 แล้วก็เฟซบุ๊กคาวบอยภูธร พี่น้องสามารถแอดเบอร์ได้ แอดไลน์ได้ทั้งสองเบอร์ หรือพี่น้องต้องการผสมเทียมอยู่ใกล้เคียงนะครับ ผสมเทียมหรือขนส่งงัวควายนะครับ ก็
ครับ
โทรเอิ้นได้ครับผม เบอร์ผมเมื่อกี้สองเบอร์ หรือเบอร์หมอผสมเทียม แล้วก็ขนส่งงัวหมอดาทีดีงัวซิ่งนะครับ 0901237100 เฟซบุ๊กกะทีดีวัวซิ่งครับผม เอิ้นใส่ได้ครับพี่น้องครับ
ผม ในเขตพื้นที่ใกล้เคียงครับพี่น้อง
ครับผม
มีงัวนะครับ แบ่งงัวแล้วหารถบ่ได้ก็ติดต่อทีดีวัวซิ่ง ผสมงัวก็ติดต่อทีมงานทีดีวัวซิ่งได้
ครับ ส่งไกล นะครับ ส่งไกลเอิ้นได้ครับผม
อยากได้งัวดีงัวงาม ก็ติดต่ออาจารย์ไก่นะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
ครับผม
สมุนไพรน้ำนมงัวอาจารย์ไก่ครับพี่น้องนะครับ งัวคลอดแล้วน้ำนมบ่ดีนะครับผม คลอดลูกออกมาเป็นจ่อยเป็นนมบ่เต็มเต้าครับพี่น้องนะครับ ติดต่อได้นะครับ สมุนไพร 100% แน่นอนนะครับ จากอาจารย์ไก่นะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามครับพี่น้อง ขอบคุณทีมงานอาจารย์ไก่นะครับผมที่อำนวยความสะดวกให้เฮามาเป็นสื่อกลางมื้อนี้นะครับผม เอานะครับผม มักตัวใดก็เบิ่งหลายๆรอบตัดสินใจเอาครับพี่น้อง ช่วงนี้งัวราคาดี ราคาถูกใจสำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวก็ถือว่าเป็นนาทีทองเลยก็ว่าได้นะครับผม เอา EP นี้ก็จากลาพี่น้องมาสวัสดี ขอบคุณอาจารย์ไก่นะครับผม
ครับ ขอบคุณ
นะครับ จากลาสวัสดีครับผม สวัสดีครับ